สวัสดีค่ะ พบกับหมอจุ๊บไพ่เทพผ่าดวงกันอีกแล้วนะคะ ถ้าพบหมอจุ๊บเราต้องมาผ่าดวงนะคะ วันนี้เราจะนะคะเปิดดวงนะคะ ทุกท่านนะคะทั้ง 12 ราศีเลยนะคะ ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ทุกราศีนะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าหลังจากดาวพฤหัสย้ายแล้วเมื่อวันที่ 30 เมษายนนี้นะคะ ก็ถือว่ามีอิทธิพลนะคะต่อนะคะ ราศีใหญ่ๆ อย่างเช่น ชาวราศีพฤษภนะคะแล้วก็ราศีกันนะคะ แต่ว่าทุกราศีก็ได้อิทธิพลนะคะ ในเรื่องของโอกาสนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวนะคะ เป็นดาวใหญ่นะคะ เป็นประธานทางด้านของความเป็นมงคลความดีงาม ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ โอกาสในการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของการศึกษานะคะแล้วก็ความคิดความรู้ต่างๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะ เริ่มจากราศีแรกก่อนนะคะเราจะขอเริ่มจากชาวราศีมังกรนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีมังกรในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ต้องบอกได้เลยว่านะคะ อาจจะเป็นช่วงนะคะสำคัญในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ ว่านะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าคิดจะเริ่มต้นนะคะงานใหม่หรือว่าทำธุรกิจใหม่ๆเนี่ยอยากจะให้นะคะค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจ เพราะว่ามันมีโอกาสเข้ามาก็จริง แต่ว่าเหมือนช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่กำลังวุ่นวายนะคะว่าเราจะตัดสินใจไปทางด้านไหนนะคะแต่ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะคะเราก็จะได้หนทางแล้วก็ได้งานที่ถูกใจแน่นอนค่ะ เรื่องของการเงินนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ เดือนมิถุนายนนี้ต้องบอกได้เลยว่าโอ้มีเรื่องใช้เงินเยอะมากนะคะ มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ อาจจะมีความกังวลหรือกดดันในเรื่องของสภาวะเครดิตเรื่องของการเงินนะคะ หรือว่าการใช้เงินค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ แต่ก็ยังโชคดีนะคะ ยังถือว่ามีรายได้เสริมนะคะ หรือว่ามีโชคทางด้านการเงินมาด้วย แต่ว่าต้องจัดการแล้วก็จัดสรรในเรื่องการเงินให้ดีมากๆเลยค่ะ จะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคทุกอย่างไปได้แน่นอนค่ะ เรื่องของความรักนะคะสำหรับชาวราศีมังกร หาคนโสดเนาะต้องบอกได้เลยว่ามีคนเข้ามาแต่ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะ ก็ถือว่ายังไม่ได้ถูกใจมากที่สุดนะคะ อาจจะมีคนที่เข้ามาให้เราได้คุยแก้เหงาอยู่บ้าง แต่ว่าลองดูไปก่อนก็ได้ค่ะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาถูกใจจริงไหมหรือว่า เขาโสดจริงหรือเปล่านะคะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ต้องบอกได้เลยว่าช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างตึงเครียดนะคะ สภาวะในเรื่องของอารมณ์ สภาวะจิตใจอาจจะมีความกดดันในเรื่องการงานนะคะ หรือว่าสภาพแวดล้อมและคนรอบข้างยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ อยากจะให้ ค่อยๆนะคะ ให้กำลังใจกันนะคะ เพราะว่า มันเป็นช่วงผลกระทบในช่วงสั้นๆ เท่านั้นเองนะคะ เรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ อาจจะต้องระวังช่วงนี้เนาะใช้ความคิดเยอะเครียดนอนไม่หลับนะคะ ระวังในเรื่องของการปวดศีรษะ การปวดไมเกรนนะคะ หรือว่าปวดหลังนะคะพอนอนไม่หลับมันก็กลายเป็นว่ามันมีผลกระทบในเรื่องของสุขภาพนะคะ แล้วก็ความเครียดด้วยนะคะสำหรับเรื่องของสายมูนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะสำหรับสายมูนะ อาจารย์จุ๊บนะคะแนะนำนะคะ ให้ลองไปไหว้นะคะ พระประจำวันเกิดนะคะของท่านเองนะคะ มีโอกาสลองไปทำบุญถวายสังฆทานนะคะ แล้วก็สวดมนต์นะคะ สวดคาถาชินบัญชร เพื่อเป็นการเสริมดวงแล้วก็เสริมบุญบารมีให้กับท่านด้วยค่ะ สำหรับราศีถัดไปนะคะดวงชะตาของผู้ที่เกิดในราศีกุม สำหรับดวงชะตาของชาวราศีกุม เรื่องของการงานนะคะ ชาวราศีกุมช่วงนี้ต้องบอกได้เลยว่านะคะ การงานโดดเด่นมากเป็นพิเศษเข้าตานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ แบบฟุกๆนะคะ ได้งานชิ้นใหญ่หรือว่าโปรเจกต์ใหญ่ๆ มีผลตอบแทนที่ดีมากๆ แต่ระวังสักนิดนึงนะคะ ช่วงนี้อาจจะเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่เยอะ อาจจะต้องระวังปัญหาจากคนรอบข้างนะคะ อาจจะมีคนคอยจ้องมองหรือว่าอาจจะมีคนคอยอิจฉาริษยาหรือว่า เขาเรียกว่ากลั่นแกล้งอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยนะคะถือว่าไม่ใช่เรื่องที่ใหญ่โตนะคะสำหรับเรื่องของการเงินนะคะ ชาวราศีกุมช่วงนี้นะคะ ก็เป็นโชคดีนะคะ ที่ดาวพฤหัสย้ายเข้ามาให้ผลในเรื่องของการเงินแล้วก็โชคลาภนะคะและโอกาสในเรื่องของธุรกิจใหม่ๆนะคะ มีดวงทั้งโชคลาภสำหรับนักลงทุนนะคะ หรือว่าสายเสี่ยงนะคะ แต่ที่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องระวังสักนิดนึงเพราะว่ายังต้องเตือนนะคะ เพราะว่าการลงทุนก็ถือว่ามีความเสี่ยงนะคะ ถ้าจะลงทุนอะไรใหม่ๆ แนะนำว่าต้องหาความรู้นะคะ หรือว่าค่อยๆศึกษาหาข้อมูลไปก่อน จะถือว่าดีมากๆเลยค่ะ เรื่องของความรักนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ คนโสดนะคะ เนื้อหอมมากๆนะคะ มีคนที่ถูกใจนะคะ หรือว่าอาจจะแอบคุยนะคะกับหลายๆคน เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังด้วยนะ ว่ารถไฟอาจจะชนกันได้นะคะ ต้องบอกได้เลยว่าเนื้อหอมนะคะ แล้วก็สวยปังมากๆนะคะ แต่ว่าต้องสับรางดีๆนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นช่วงที่คุยเยอะ แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกใครนะคะ จริงๆจังๆ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ จริงๆน่ารักนะคะ ความรักช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคะอาจ จะคิดในเรื่องของการทำธุรกิจร่วมกันนะคะ หรือว่า คิดที่จะลงทุนนะคะขยับขยายในเรื่องของธุรกิจการเงินด้วยก็ดีนะคะ แต่ว่าจะต้องระวังปัญหาปวดหัวนะคะสำหรับคนรอบข้างนะอาจจะทำให้ความรักชีวิตคู่วุ่นวายอยู่บ้างค่ะ สุขภาพร่างกายนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ต้องระวังนะคะในเรื่องของระบบเลือดนะคะ หรือว่า ความดันนะคะ หรือว่าท่านที่มีโรคประจำตัวแทรกซ้อนนะคะ ต้องดูแลสุขภาพร่างกายเป็นพิเศษ แล้วก็ระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะสายมูนะคะ แนะนำในเรื่องของการมูกันสักนิดหนึ่งนะคะเน้นให้ไหว้ขอพรนะคะพระแม่ลักษมีนะคะ เสริมดวงในเรื่องของการเงินโชคลาภแล้วก็ ปู่พญานาคนะคะ ในการเสริมดวงด้วยใครอยากขอโชคขอลาภนะคะลองไปไหว้ขอพรได้เลยนะคะเราเคล็ดในการทำบุญสักนิดหนึ่งนะคะ ช่วงนี้นะคะในเรื่องของการทำบุญบริจาคโลงศพหรือบริจาคโลหิต แล้วก็ทำบุญเสร็จแล้วเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ เพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมบุญบารมีด้วยค่ะ ราศีถัดไปนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีมีนนะคะดวงชะตาของชาวราศีมีนในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เรื่องของการงานนะคะ ชาวราศีมีนถือว่านะคะมีโชคมีโอกาสดีในเรื่องของการงาน โดยเฉพาะงานแบบฟลุกๆนะคะ งานที่ไม่ได้คาดคิดว่าจะได้นะคะ จะได้งานที่นะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจใหม่ๆนะคะ หรือว่ามีโอกาสใหม่ๆ ที่ได้เรียนรู้งานนะคะ ที่สำคัญนะคะต้องบอกได้เลยว่านะคะ ชาวราศีมีนนะคะ ช่วงนี้เนี่ยนะคะมีโอกาสในเรื่องของการเงินนะคะ โชคลาภนะคะ สายเสี่ยงสายลงทุนเองก็ตามนะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่า ธุรกิจบางตัวสินค้าบางตัวที่ท่านไม่ได้คิดว่ามันน่าจะขายได้ดีนะคะกลับกลายเป็นว่ากลับมาทำกำไรอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนที่มีงานจ็อบนะคะ งานเสริมนะคะ งานประเภทเป็นนายหน้าหรือเป็นตัวแทนต้องบอกได้เลยว่าช่วงนี้คุณปังมากๆนะคะ ถือว่ามีโชคทางด้านเรื่องของการงานและการเงินนะคะ แต่ก็ระวังสักนิดนึงนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเสียเงินนะคะ แบบไม่คาดฝันนะคะ มีเรื่องให้จุกจิกใจเรื่องของการเงินอยู่บ้างนะคะ เรื่องของความรักนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีมีนช่วงนี้ต้องบอกได้เลยว่าพองานปังนะคะเงินก็ปังด้วยนะคะ เรื่องของความรักเนี่ยมันเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าเราอาจจะยังไม่ได้โฟกัสกับมันนะคะ อาจจะไม่ได้มีเวลาสำหรับคนโสดนะคะ มีคนเข้ามาจริงแต่ว่าเราอาจจะโฟกัสในเรื่องของเงินแล้วก็เรื่องของงานมากกว่านะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยมีเวลา เนื่องจากว่าการงานแล้วก็การเงินล้นมือด้วย อาจจะโฟกัสในเรื่องของนะคะ ความเจริญเติบโตก้าวหน้ามากกว่า อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาให้กับคนรักเท่าไหร่นะคะ สุขภาพร่างกายนะคะ ชาวราศีมีนนะต้องระวังนะคะเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ เรื่องของระบบเลือดนะคะ ระบบความดันนะคะ ระวังหน้ามืดนะคะ พักผ่อนไม่พอก็ต้องระวังนะคะ อาจจะเวียนหัวนะคะ หรือหน้ามืดไปได้นะคะ การทำบุญเสริมดวงนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ เน้นในการไหว้ขอพรนะคะ ปู่พญานาคนะคะ เพื่อเป็นการขอพรนะคะพ่อปู่ฤาษีนะคะ เพื่อขอในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็ความมั่นคงนะคะ การทำบุญเสริมดวงสักนิดนึงนะคะในเรื่องของการทำบุญบริจาคโลงศพนะคะ หรือการให้ชีวิตสัตว์เพื่อเป็นการเสริมดวงด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับราศีถัดไปนะคะผู้ที่เกิดในราศีเมษนะคะ เดือนมิถุนายนนี้นะคะ เรามาดูกันว่าชาวราศีเมษนะคะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งที่ได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสที่ยกย้ายเข้ามาสู่ดวงชะตาด้วยเช่นกันนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ถือว่ามีโอกาสในเรื่องของการงานใหม่ ๆนะคะ คนที่คิดที่จะเริ่มต้นงานใหม่นะคะ หรือว่าขยับขยายในเรื่องงานหรือธุรกิจเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยนะคะ มีผู้อุปถัมภ์แล้วก็สนับสนุนคอยช่วยเหลือแต่ว่านะคะไพ่ที่เลือกออกมาเนี่ยนะคะ อาจจะต้องระวังนิดนึงพองานเด่นนะคะ ได้รับการยอมรับมากๆเนี่ยนะคะ ก็ต้องระวังปัญหาเนาะ ด้วยความปกตินะคะอาจจะมีคนอิจฉาริษยาอยู่บ้างนะคะ หรือว่านะคะอาจจะมีความปวดหัวความวุ่นวายกับการเริ่มต้นงานใหม่ ๆ หรือว่าโอกาสใหม่ ๆ แต่รับรองว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆสำหรับคุณแน่นอนค่ะ เรื่องของการเงินนะคะ ชาวราศีเมษนะ ช่วงนี้ต้องบอกได้เลยว่ามีโชคในเรื่องของการเงินนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่นะคะ แล้วก็ผลตอบแทนในเรื่องการเงินที่สูงมากๆเลย แต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายหรือว่านะคะ ถ้าคิดจะลงทุนนะคะ หรือทำธุรกิจเพิ่มเนี่ยต้อง ดูดีๆ หรือตัดสินใจดีๆ ไม่ควรรีบร้อนนะคะทำได้แต่ว่าอาจจะต้องวางแผนดีๆนะคะสักนิดหนึ่งนะคะ เรื่องของความรักนะคะ ชาวราศีเมษนะคนโสดเนื้อหอมมากเลยนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีมากๆนะคะ มีคนเข้ามาให้เลือกนะคะ หรือว่าอาจจะเจอความรักแบบประเภท คนที่อาจจะยังมีปัญหาอยู่นะคะ หรือว่ามีความรักแบบซับซ้อนนะคะ ไม่ควรรีบร้อนที่จะเริ่มต้นในการเริ่มความสัมพันธ์นะคะ ก็ใจเย็นรอคอยสักนิดหนึ่งแล้วรับรองว่าทุกอย่างดีแน่นอนนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็บอกได้เลยเนาะว่าทั้งเราแล้วก็ทั้งคู่เราเนี่ยช่วงนี้ก็เนื้อหอมมากเป็นพิเศษเช่นเดียวกันนะคะรักกันไว้ไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ ปัญหาคนรอบข้างอาจจะเป็นเรื่องแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ อาจจะมีหึงหวงกันบ้างนะคะ แต่ว่าไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงจนเกินไปนะคะ สุขภาพร่างกายนะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องระวังนะคะ อาจจะทำงานหนักมากพักผ่อนน้อยนะคะ ระวังในเรื่องของนะคะ ปวดหลังนะคะ ปวดกระดูกนะคะ หรือว่าในเรื่องของกระเพาะอาหารนะคะ ทานอาหารไม่ตรงเวลานะคะ ก็กดแก๊สก็ต้องระวังสักนิดหนึ่งนะคะ สายมูนะคะ การทำบุญเสริมดวงนะคะ เน้นในเรื่องของการไหว้ขอพรพระแม่ลักษมีนะคะ ขอพรในเรื่องของการเงินโชคลาภนะคะ แล้วก็เรื่องของความรักด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ถ้ามีโอกาสช่วงนี้นะคะ แนะนำนิดนึงตื่นเช้าๆออกมาทำบุญตักบาตรนะคะ แล้วก็เสริมดวงเสริมบุญบารมีทำให้ชีวิตเนี่ยยิ่งประสบความสำเร็จมากขึ้นเลยค่ะ ราศีถัดไปนะคะ ผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภต้องบอกได้เลยว่าอิทธิพลของดาวพฤหัสที่ยกย้ายเข้ามาเนี่ยให้ผลและให้คุณมากนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการงานนะคะต้องบอกได้เลยว่าคุณมีโอกาสในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้ต้องถือว่าโดดเด่นมากเป็นที่จับตามองนะคะ ของผู้หลักผู้ใหญ่และคนรอบข้างมากๆนะคะ ถ้าคิดอยากจะเริ่มต้นงานใหม่นะคะ งานที่ค่อนข้างท้าทายความสามารถนะคะ การสอบการแข่งขันงานราชการงานต่างประเทศช่วงนี้ บอกได้เลยว่าประสบความสำเร็จดีมากๆค่ะ เรื่องของการเงินนะคะ ชาวราศีพฤษภนะ ถ้าคิดอยากจะเริ่มต้นนะคะ หารายได้เสริมทำธุรกิจใหม่นะคะ มีลายธุรกิจใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์ หรือว่าธุรกิจต่างประเทศนะคะ ก็ถือว่าน่าจับตามองมากๆนะคะ แต่ว่า ไพ่องค์เทพยังแนะนำว่าทุกอย่างก็อาจจะต้องเริ่มต้นนะคะ ในการหาความรู้แล้วก็ค่อยๆนะคะ ลงทุนแล้วก็หาประสบการณ์ไปรับรองว่าโปรเจกต์ที่คุณคิดจะทำเนี่ยนะคะรุ่งแน่นอนค่ะ เรื่องของความรักนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะสำหรับคนโสดเนาะจริงๆเป็นช่วงที่ดีเลย แต่ว่าอาจจะเป็นช่วงที่เราคิดทบทวนนะคะแล้วก็อยากหาคนที่ใช่นะคะ ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการพูดคุย แล้วก็ดูใจแล้วก็ดูเคมีนิดนึงว่าตรงกันไหมนะคะ ถือว่าไม่เลวร้ายเลย แต่ว่าอาจจะเป็นช่วงที่เรากำลังมุ่งมั่นตั้งใจนะคะแล้วก็เลือกคนที่ดีที่สุดมากกว่านะคะ ชีวิตคู่นะคะ คนที่มีความรักนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าจริงๆ ช่วงนี้ต้องบอกว่าคนรักอาจจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีนะคะ หรือว่าเป็นคนที่คอยช่วยเหลือและคอย support คุณนะคะทำให้คุณมีกำลังใจและทำให้คุณเนี่ยมีแรงผลักดันที่จะเก่งขึ้นนะคะ หรือว่าเจริญเติบโตมากขึ้นด้วยนะคะ ถือว่าคุณเป็นคนโชคดีเลยนะคะสำหรับนะคะเรื่องของสุขภาพร่างกายระวังนะคะ ช่วงนี้ระวังเรื่องของกระดูกนะคะ ปวดหลังนะคะ หรือว่าปวดกล้ามเนื้อนะคะ เรื่องสุขภาพร่างกายสำหรับเรื่องของสายมูนะคะหมอจุ๊บแนะนำนะคะ ช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้นะคะ มีโอกาสนะคะไหว้ขอพรพระแม่สรัสวตีนะคะ ขอพรในเรื่องของความรู้สติปัญญา เพราะว่าพระแม่สรัสวตีเนี่ยถือว่าเป็นพระแม่ที่อยู่ในนะคะดาวพฤหัสก็คือเรื่องของความรู้ครูบาอาจารย์แล้วก็สติปัญญานะคะ แล้วก็ขอพรพญานาคนะคะ เสริมดวงในเรื่องของการเงินและโชคลาภช่วงนี้สวดมนต์ไหว้พระบ่อยๆนะคะ เพื่อเสริมดวงแล้วก็เสริมบุญบารมีด้วยค่ะ ราศีถัดไปนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีเมถุน ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในราศีเมถุน นะคะ การงานนะคะ ช่วงนี้จริงๆงานเนี่ยนะคะที่ทำอยู่เนี่ยต้องใช้ความรู้ความสามารถมากเป็นพิเศษนะคะ ต้องมีความละเอียดรอบคอบนะคะ คุณอาจจะได้รับมอบหมายงานที่มีความสำคัญจริงๆ แล้วก็โปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่แต่รับรองว่ามีความกดดันบ้างกับตัวงาน แต่คุณสามารถทำได้ดีและมีผลงานที่ดีมากๆเลยค่ะ คนที่คิดที่จะลงทุนนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าเป็นช่วงของการเริ่มต้นนะคะ หรือการหางานหรือว่าการหาธุรกิจใหม่ๆนะคะ สิ่งที่คุณหาเนี่ยนะคะ ต่อไปก็น่าจะเป็นนะคะ ธุรกิจที่ดีแล้วก็สร้างรายได้ให้คุณมากพอสมควรเลยนะคะ การเงินนะคะช่วงนี้นะคะราศีเมถุนเนาะนะคะ ก็ถือว่า มีเงินเข้ามาแต่ว่ามีหน้าที่ความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะมากๆ มีรายจ่ายที่พอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีความกังวลในเรื่องของการเงินอยู่บ้าง แต่ว่ารับรองว่าความละเอียดรอบคอบนะคะ การวางแผนที่ดีจะทำให้คุณผ่านปัญหาอุปสรรคเรื่องนี้ไปได้แน่นอนแน่นอนค่ะ ยิ่งทำงานเยอะนะคะ ยิ่งได้ผลเยอะนะคะ ยิ่งขยันยิ่งรวยนะคะในช่วงนี้นะคะสำหรับเรื่องของความรักนะคะ ความรักต้องบอกได้เลยว่าช่วงนี้อาจจะเป็นคนโสดนะคะ อาจจะมีเวลาที่จะทบทวนตัวเองนะคะ อาจจะยังรู้สึกว่ามีปัญหากับคนที่เรายังคุยอยู่ ยังมีอะไรไม่ตรงกันนะคะ ลองเปิดใจลองคุยกันมากขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์หรือว่านะคะสิ่งที่คุณคิดไว้ในเรื่องของความรักเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะค่อนข้างโฟกัสนะคะในเรื่องของ ธุรกิจนะคะ การเงินนะคะ หลักในเรื่องของการสร้างครอบครัวนะคะ ก็จะโฟกัสในเรื่องของการคุยกันในเรื่องของการงานการเงินกันซะมากกว่านะคะ เรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ ความเครียดนะคะ ช่วงนี้คนเครียดง่ายนะคะโรคประจำตัวต่างๆ ภูมิแพ้อุณหภูมิอากาศนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ อากาศแปรปรวนก็ต้องระวังด้วยนะคะ การทำบุญเสริมดวงนะคะสำหรับนะคะชาวราศีนะคะเมถุนนะคะ ก็แนะนำนะคะในเรื่องของการสวดมนต์นะคะ เป็นประจำนะคะ สวดคาถาชินบัญชรนะคะ และไหว้ขอพรนะคะ พระประจำวันเกิดนะคะ เพื่อเป็นการเสริมดวงแล้วก็การเสริมบุญบารมีให้กับตัวเองค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Good Day ด้วยนะคะ